แต่วันนี้เราก็อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับบขส.อุบล วันนี้เราจะไปกรุงเทพครับเราจะนั่งรถของ99นะครับ เพราะว่าซื้อตั๋วไปแล้วครับก็รถออกประมาณ 10 ทุ่ม 20นะครับ 19:20 น.น่าจะออกช้าที่สุดนะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับที่อุบลราชธานีครับผมก็ รอรถก็ประมาณ ทุ่ม 20นะครับ รถ99นะครับก็ น่าจะออกเที่ยวสุดท้ายเลยนะครับก็ รถเขาก็ออกไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็99นี้น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับก็ดูบรรยากาศที่บขส.อุบลไปก่อนนะครับตอนนี้ รถก็มาจอดที่ช่องจอดแล้วนะครับตอนนี้
ไม่เขาแบ่ง ไม่รู้เขาแบ่งมาคนละ700เหลือ100ค่ารถค่ากินค่า กับค่ากินเขาซื้อมากินด้วยกันผมก็กินกับข้าวแกงกับพี่เขาด้วย ไม่รู้ เขาไม่เขาแบ่งเขา
ครับ
มันลงไหนคะ
ลงกรุงเทพครับ
อ๋อเจ๊ตัง
ครับลงไอ บาง สถานีรถไฟได้ไหมครับบางซื่อเขาไปไหมอ๋อ
บางซื่อนะคะ
ครับเพราะว่าจะไปต่อรถไฟฟ้า
ข้างในค่ะ
ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถแล้วนะครับก็รอเวลารถออกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผ้าห่มให้นะครับมีที่ชาร์จ USB นะครับโทรศัพท์นะครับ ก็รอรถออกทุ่ม 20นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับก็รอเวลารถออกนะครับ ก็ ทุ่ม 10 นาทีนะครับ รถออกก็ ทุ่ม 20นะครับก็รอสักพักหนึ่งนะครับ นี่รถก็ออกแล้วนะครับก็ ทุ่ม 20หน่อยๆนะครับก็ออกจากอุบลนะครับก็ ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็
จะคน99ก็ไม่รู้จักคน99ตรงนี้ค่ะพี่
อยากเป็น
โอ้ย ค่อยพูดภาษาอะไร
พูดภาษาลาว
จะลาว
ต้องลาว
ว่าจะมาจากลาว
มาแต่ละ
ไปทำงานเหรอ
บ่
ถ้าคนเอาไปไว้ข้างหน้าก็ได้
นี่แหละมันจะบ่รู้
เอาไว้นั่นก็ได้
ผมก็จะไปลงที่สถานีบางซื่อนะครับ สถานีรถไฟบางซื่อนะครับเพราะผมจะไปต่อรถ MRT นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ
ไปแป๊บเดียว ก็บ้านเดียวกันหมด
เมืองโขง
เมืองโขง
ไก่สุดโมที่ว่าดีพี
ก็อย่าลืม
อะไรนะ
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะถ่ายการเดินทางด้วยรถทัวร์ การไปเที่ยวนะครับ
หลวงพระบางอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เขาก็จะมีแจกขนมนะครับ ขนมห่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้1กล่องนะครับ ขนม แล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า1ขวดนะครับ ของบขสนะครับ ก็ เอาไว้กินนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีขนส่งอำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขาก็จะมารับคนที่อำเภอเดชอุดมก่อนนะครับ นี่ก็บขสของเดชอุดมนะครับ อุบลราชธานีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาจอดรับคนนะครับ ที่ กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ แต่ผมก็จากนี้ผมก็จะนอนแล้วนะครับ เพราะ เอาไว้ถึงที่ผมตื่นแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับตอนนี้ก็ออกจากอำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับก็ไปทางหนองกี่นะครับบุรีรัมย์นะครับ ก็มาทาง อุบลเดชอุดมกันทรลักษ์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับแล้วก็น่าจะเข้านครราชสีมาครับก็จะไปจอดทานข้าวที่นครราชสีมานะครับถึงที่จุดทานข้าวเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอสีคิ้วนะครับจุดจอดรับประทานอาหารนะครับก็ ผมก็ลงมาเข้าห้องน้ำมา ซื้ออะไรตั๋วเข้ามาแลกอาหารแลกเครื่องดื่มได้นะครับ ตั๋วรถนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ จุดพักรถของขนส่ง99นะครับ ก็รถก็มาจอดเยอะนะครับกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปบนรถกันนะครับ พอผมก็ขึ้นมาคนแรกเลยนะครับก็ ตี 2กว่าแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะถึงกรุงเทพก็เช้านะครับ ตี 2จะครึ่งแล้วนะครับก็ไกลนะครับจากอุบลไปกรุงเทพก็ไกลนะครับผมคิดว่าน่าจะถึงเช้านะครับ ตี 5 6 โมงนะครับประมาณนี้ตอนนี้รถก็ออกจากจุดจอดรับประทานอาหารนะครับก็เช้าก็เจอกันที่กรุงเทพนะครับผมก็จะนอนต่อนะครับง่วงมากครับ
ไม่รู้ยังก่อนที่ตัว ร้านยังรับ แดง โอ้ มันจะแบบ
ตอนนี้ก็ ถึงรังสิตแล้วนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็ ตี 5กว่าแล้วครับ ตี 5:30นะครับเขาก็มาส่งคนที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ จะไปส่งที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผมจะไปลงที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เพราะว่าผมจะไปต่อรถไฟฟ้า MRT นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สนามบินดอนเมืองนะครับก็เช้าแล้วนะครับ ก็ ฝนก็เพิ่งจะหยุดตกไปนะครับฝนก็ที่กรุงเทพนะครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็จะถึง สถานีกลางบางซื่อนะครับผมก็จะลงตรงนี้นะครับผมก็ จะถ่ายแค่นี้นะครับ
ตรวจสอบสัมภาระนะคะบางซื่อนะคะ
ผมก็ ให้รถเขามาส่งอยู่แล้วครับบขสที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เพราะผมจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ไปต่อนะครับ เพราะว่ามันง่ายกว่าครับ ของบขสมันจะมาส่งที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งรถไฟใต้ดินไปนะครับ เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะครับ